อาตมาเป็นพระ อาตมาจะนอน หรือว่าอาตมาจะกิน อาตมาก็มีความสุขไปหมด นั่นคือชีวิตของอาตมาตอนนี้ แล้วชีวิตของโยมล่ะ มีความสุขดีไหม ไอโยมเป็นโจร โจรน่ะ จะกิน ก็กินไม่ทันเต็มอิ่ม ก็ต้องหวาดระแวง ระแวงอะไรล่ะ ระแวงเจ้าทรัพย์ เจ้าทุกข์เขาจะตามมา แม้ยามจะนอน ก็นอนหลับไม่เต็มตา เพราะว่ากลัว กลัวเจ้าหน้าที่จะตามมาเอาชีวิต แล้วตรงไหนล่ะโยม ที่มันเรียกว่าความสุขนะ ไม่มีเลย โยมเห็นไหม โยมเห็นพ่อเราไหม พ่อเราเป็นโจร พ่อเราปล้น พ่อเราฆ่าคนมานับไม่ถ้วน สุดท้ายแล้วเป็นไงโยม พ่อเราก็ต้องตาย เพราะถูกเข้าชีวิตกลับคืนไปเหมือนกัน โยมเห็นแล้วไม่ใช่เหรอ ขึ้นชื่อว่าโจร มีสองอย่างเท่านั้นแหละโยม ไม่ตาย ก็ติดคุก ไอ้คำที่โยมบอกอาตมาว่า พ่อใช้ไปแก้แค้น และโยมทำมันสำเร็จแล้ว แล้วยังไงล่ะโยม พ่อเราฟื้นขึ้นมาไหม สุดท้ายแล้วต้องเป็นโยมเอง ที่รับผลกรรม แล้วโยมมาบอกว่า พ่อจะให้แม่ กลับไปเป็นหัวหน้าซ่องโจร อาตมาขอถามโยมสักคำหนึ่งเถอะ โยมอยากเห็นแม่ ต้องไปพบจุดจบแบบพ่อเหรอ อาตมาเชื่อนะ ถ้าพ่อเรายังอยู่ เป็นไปไม่ได้เลย ที่จะยอม ยอมให้โยม มาไล่ทำร้ายแม่แบบนี้ โยมคิดดีๆโยมบอกว่าโยมรักพ่อ ไอ้สิ่งที่โยมควรทำนั่นคือทำบุญกรวดน้ำไปให้พ่อ ไม่ใช่มาไล่ฆ่าคนที่เขารักแบบนี้ ผู้หญิงคนนี้ เขาเป็นคนสร้างให้โยมเกิด ผู้หญิงคนนี้ คือคนที่โยมเรียกเขาว่าแม่ โยมรู้ไหม คำว่าแม่ คำนี้มีความหมาย ขอขยายสรรพนาม ตามกุศล เป็นประตูที่เปิด กำเนิดคน สาธุชนเรียก มาตุคาม คำว่าแม่ แม่นิวัฒน์ สวัสดิผล ราชนิพนธ์อุประไมย เอาไว้หลาม วีรบุรุษ ยุทธการ ชาญสงคราม ยังใช้นามแม่ทัพ บังคับรบ สายนาทีที่แน่ๆเรียกแม่น้ำ ข้าวทุกคำ เขายังเรียก แม่โพธิ์ศพ หัวแม่มือ หัวแม่เท้า เข้าสมทบ ผืนพิภพที่ว่าแน่ เรียกแม่ธรณี หยุดสักทีเถอะโยม ครอบครัวเราเหลือเท่านี้แล้ว หยุดก่อเวรสร้างกรรม แล้วบวชอยู่กับอาตมา บวชส่งบุญให้พ่อเรา หยุดสักทีเถอะดาว อาตมาขอละ หยุดเถอะ
ขอโทษแม่ แม่ อโหสิกรรมนะลูก
เจริญพรนะโยม เจริญพร